มันเป็นสภาพของร่างหญิงสาวในชุดห่มสบายแต่ห้อยหัวลงมาอวดใบหน้าขาวซีด เส้นผมยาวๆนั่นร้าวอยู่บนพื้นดิน ในวัยเด็ก จำได้ว่าครั้งหนึ่ง ผมเคยติดตามหลวงตาไปออกธุดงค์ การเดินจาริกบุญของหลวงตา คือจะเดินเลียบริมเขาไปเรื่อยๆ เมื่อใกล้ค่ำที่ไหน ท่านก็ปักกลดที่นั่น โดยไม่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้า ผมในฐานะลูกศิษย์วัยเด็ก แบกกลดตามไปเรื่อย ทำให้ไม่รู้เลยว่า จะได้พักที่ไหนและเมื่อไหร่ในแต่ละครั้ง จนมีอยู่ครั้งหนึ่ง ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นผ่านมาหลายสิบปีแล้ว แต่ก็ยังเป็นเหตุการณ์ที่ผมจำไม่ลืม เหมือนเพิ่งเกิดขึ้นไม่นานด้วยซ้ำ เมื่อหลวงตาเดินธุดงค์เข้าเขตรอยต่อไซโยก มุ่งหน้าทองผาภูมิ ฟ้าตอนนั้นเริ่มเปลี่ยนสี เป็นสีเทาหม่นจนเกือบมืดสนิท หลวงตาจึงหาทำเลที่พอจะปักกลดได้ ตรงชายป่าแห่งหนึ่ง ที่มีต้นไม้ใหญ่มากมาย พอให้ร่มเงาครึ้ม เลยไปหน่อย เหมือนจะมีแหล่งน้ำเล็กๆ พอให้ใช้เย็นชื่นใจ ยิ่งใกล้มืด ผมยิ่งต้องแข่งกับเวลาในการปักกลดให้กับหลวงตา พร้อมถวายน้ำปานะเป็นที่เรียบร้อย ผมจึงกางเต็นท์เล็กๆสำหรับตัวเอง ตั้งใจว่าเรียบร้อยแล้ว จะเดินไปล้างหน้าล้างตาให้สดชื่น ก่อนกลับมาหาเสบียงที่เตรียมมาสำหรับมื้อเย็นก่อนพักผ่อน แต่เมื่อผมเดินไปถึงริมห้วย ยังไม่ทันจะได้วักน้ำใสๆนั่นขึ้นมาล้างหน้า ผมก็เห็นฝูงค้างคาวมากมาย บินมาจากทิศทางหนึ่ง แอบสงสัยว่า มันบินออกมาจากทางไหนกัน ผมจึงเดินลัดเลาะเลียบบึงน้ำเล็กๆนั่นไป ราวกับมีแรงดึงดูด จนเกือบลืมไปแล้วว่า เวลานั้นใกล้พลบค่ำเข้ามาทุกขณะ ผมเดินไปเรื่อยๆ ตามทางเดินขึ้นเนินเล็กๆ แต่เดินไปก็เหมือนไกลจากจุดปักกลดออกไปทุกที จนถึงเบื้องหน้าที่มีภูเขาตระหง่าน คล้ายๆจะมีโพรงเหมือนถ้ำ แต่ผมก็เด็กเกินกว่าจะจำได้ว่ามันคือถ้ำอะไร จำได้เพียงว่าด้วยความอยากรู้ทำให้ผมเดินไปหยุดอยู่หน้าโพรงนั่น เกิดอาการลังเลใจนิดหน่อยว่า ฝูงค้างคาวออกมาจากถ้ำนี้ ก็นับว่าน่าจะมีโพรงใหญ่พอสมควร แต่ในโพรงถ้ำนั่นจะมีอะไรสวยงามแค่ไหน ตอนนั้นผมเองยังไม่แน่ใจ ขณะที่ยืนลังเล ผมรู้สึกเหมือนเห็นใครบางคน เป็นเหมือนเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ในนั้นไม่ไกล กำลังกวักมือเรียกเหมือนชักชวน พร้อมเสียงประหลาดเยือกเย็นดังแว่วออกมา เข้ามาสิ เข้ามา แม้ผมจะลังเล แต่อีกใจก็เต็มไปด้วยความอยากรู้ ด้วยความรอบคอบ ไม่ว่าจะเดินไปทางไหน ผมมักจะสะพายย่ามเล็กๆที่ขอหลวงตาเอาไว้ติดตัวไปด้วยเสมอ ในย่ามผมหย่อนไฟฉายไว้เพื่อส่องทางในยามค่ำมืด จึงล้วงลงไปหยิบมันขึ้นมาเปิด แล้วค่อยฉายนำทางเข้าไปก่อน ลำแสงของไฟฉายสว่างเจิดจ้าเข้าไปในถ้ำแห่งนั้น ที่ดูเหมือนเป็นโพรงใหญ่พอสมควร จะแปลกหน่อยก็ตรงที่ปากทางเข้าถ้ำ มันก็แค่ช่องเล็กๆไม่กว้างใหญ่เหมือนปากถ้ำอื่นๆที่ผมเคยไปเที่ยวมา เมื่อมีแสงไฟนำทาง ใจผมก็ชื้นขึ้น ค่อยๆเดินลอดผ่านปากทางเข้าถ้ำนั้นไปอย่างช้าๆ ด้วยความระมัดระวัง แปลกที่ตอนนั้น ใจผมรู้สึกกังวล และหวาดระแวงพวกสัตว์เลื้อยคลานสารพัดมากกว่าอย่างอื่น แต่ก็พาตัวเองมุดเข้าไปในถ้ำนั่นจนได้ ด้านในนั้นค่อนข้างเย็นเฉียบ น่าจะเพราะใกล้ค่ำ และด้วยความเป็นถ้ำที่เต็มไปด้วยหินงอกหินย้อย ห้องโถงด้านในกว้าง และสวยงามราวกับหลุดไปอีกดินแดนหนึ่ง จนผมเผลอตัวยืนมองไปรอบๆด้วยความตื่นตะลึง จนลืมไปเลยว่า ก่อนหน้านี้มีเงาตะคุ่มของใครบางคนอยู่ในนี้ด้วย ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้หายไปทางไหนเสียแล้ว จากจุดนั้น ผมเห็นลำธารเล็กๆไหลผ่าน มีทางเดินเป็นเนินหินสลับซับซ้อนที่ไม่รู้เลยว่าเดินลึกเข้าไปจะเจอกับอะไรอีก และขณะที่ผมยืนลังเลใจอยู่นั่นเอง ก็กลับได้ยินเสียงแว่วผ่านมาให้ได้ยิน มันเป็นเสียงที่ไม่ต่างจากครั้งแรก แค่เพียงผมหันไปมองทางไหนก็ไม่เห็นใครสักคนเท่านั้น เข้ามาสิ เข้ามา แต่ด้วยความอยากรู้ว่ามันเป็นเสียงของใครกันแน่ มีตัวตนอยู่จริงไหม ผมจึงตัดสินใจฉายไฟฉายลึกเข้าไปอีก ก่อนค่อยไต่ไปตามเนินหินนั่น จนเห็นเหมือนกับสไบนางรำ ที่เคยเห็นมาบ้างตามงานต่างๆผมยิ่งอยากรู้ว่าใครจะมาอาศัยอยู่ในถ้ำแบบนี้ เดินเข้าไปก็ยิ่งลึก มองไปข้างหน้าตามแสงไฟ ถ้ำนั้นก็ยังคงทอดยาว เหมือนมีทางเดินไปเรื่อย ต่อเมื่อเหลียวหลังกลับไป ผมกลับไม่เห็นโพรงปากถ้ำที่เพิ่งเดินเข้ามา ทางที่ผมไม่น่าจะเข้ามาลึกขนาดนั้น เอายังไงต่อดี ผมเริ่มถามตัวเอง และเริ่มลังเลระหว่างเดินต่อไปข้างหน้า กับถอยหลังไปทางเดิม เพื่อรีบออกจากถ้ำไปดูแลหลวงตา แต่แค่มองเหลียวหลัง เสียงเรียกเดิมๆก็ยังคงดังเหมือนเรียกร้องให้ผมก้าวเดินไปข้างหน้าอยู่อย่างนั้น และมันก็ได้ผลราวกับมนต์สะกด ผมเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ ก่อนแทบผงะหงายหลังกับฝูงค้างคาว ที่นอนห้อยหัวกันลงมาจากผนังถ้ำ พร้อมกับแสงไฟฉายที่สาดไปเห็นชุดไทยที่แขวนเอาไว้หลายชุด ทั้งที่ไม่มีลมเข้ามาภายในถ้ำแห่งนี้ได้ แต่ชายสบายนั่นกลับพลิ้วไหวไปมา จนผมขนลุกเกลียว ถ้ำเหมือนถูกปิดตายขนาดนี้ ใครมันอุตริเอาชุดนางรำมาแขวนเอาไว้ได้ และทันใดนั่นเอง ก็มีเสียงร้องเพลงไทยเดิม ดังมาจากทางไหนสักแห่ง มันฟังดูโหยหวน หวังเวงมากกว่าไพเราะ ผมเริ่มใจคอไม่ดี อยากกลับออกไปหาหลวงตาเต็มที่ จึงเร่งฝีเท้า ขณะสาดแสงไฟไปข้างหน้า จนแทบลืมไปว่า ก้อนหินบางก้อน มันก็ลื่นแสนลื่น แค่คิดเท่านั้น ผมก็ลื่นสไลด์เหมือนเล่นสไลเดอร์ ลงจากที่สูงไปสู่ที่ต่ำ แหกปากร้องเสียงหลง เพราะไม่รู้ว่าจะไปหยุดอยู่ตรงไหน ก่อนรู้สึกตัวอีกที เหมือนกระโจนลงแอ่งน้ำ จนน้ำแตกกระจาย ไฟฉายหลุดจากมือของผม ความมืดมิดก็เข้ามาแทนที่ มีเพียงแสงจันทร์เท่านั้น ที่ส่องกระทบผิวน้ำที่ไหนสักแห่ง ที่มันโล่งไปหมด เห็นเงาต้นไม้ใหญ่ตะคุ่ม โยกคลอนไปมาอยู่ไม่ไกล พร้อมกับเสียงสุนัขป่า ที่พากันเห่าหอนรับกันเป็นทอดๆ อย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย ผมพยายามตะเกียกตะกายเข้ามาในฝั่ง ทั้งที่ไม่มั่นใจว่ามันจะไกลแค่ไหน นึกแปลกใจว่าจากในถ้ำ ผมทะลุมาลงแอ่งน้ำนี้กันได้ยังไง แต่นั่นคงต้องหาคำตอบภายหลัง ตอนนั้นผมจำได้ว่า ผมพยายามว่ายน้ำจนแทบจะหมดแรง แถมเมื่อใกล้จะวางมือลงบนฝั่งที่เห็น ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนกับวัตถุขนาดใหญ่ กระโจนลงบนผืนน้ำ จนต้องเหลียวกลับไปมอง ด้วยดวงตาที่เบิกกว้างด้วยความตกใจ ให้ตายเถอะ นั่นมันพญางูยักษ์ หรือว่าพญานาค เกร็ดเงาวับ พุ่งตัวมาอย่างเร็วจากอีกฟากฝั่งหนึ่ง ที่มียอดเขาทะมึน สติเท่านั้นจริงๆ ที่จะทำให้ผมรอดพ้นมาได้ แค่เสี้ยววินาทีจริงๆ ที่ผมกระโจนพรวดขึ้นมาบนฝั่ง แล้ววิ่งอย่างไม่คิดชีวิต ไม่รู้ทิศทางใดๆ นึกถึงแต่หลวงตา ขอให้หลวงตาช่วยผมจากอันตรายรอบด้าน ที่ผมกำลังเผชิญอยู่นี้ด้วย วิ่งไปผมก็ภาวนาไป ไม่กล้าเหลียวกลับไปมองอีกเลยว่า พญางูยักษ์นั่น มันได้ติดตามผมมาอีกหรือไม่ ผมได้แต่ตั้งหน้าตั้งตาวิ่ง และยิ่งใจชื้นขึ้นเมื่อเห็นกองไฟที่ผมก่อเอาไว้ อยู่ไม่ไกลจากจุดนี้มากนัก แต่ผมก็ดีใจได้ไม่นาน เมื่อจู่ๆเสียงสุนัขที่เห่าหอน ก็พากันหอนรับกันอีก ขนผมลุกเกลียว แต่ผมก็ยังไม่ยอมหยุดวิ่ง หากไม่มีบางสิ่งห้อยหัวลงมาจากต้นไม้ขวางทางข้างหน้าตระหง่านอยู่นั่น เสียงวัตถุแหวกอากาศ กับภาพชวนสยดสยองห้อยต่องแต่งอยู่ตรงหน้าของผม มันเป็นสภาพของร่างหญิงสาวในชุดห่มสบายแต่ห้อยหัวลงมาอวดใบหน้าขาวซีด เส้นผมยาวๆนั่นร้าอยู่บนพื้นดิน เหมือนเลื่อนไหลมาที่ข้อเท้าของผม และพันเอาไว้จนรอบ วินาทีนั้นผมรู้ตัวว่าเจอดีเขาให้แล้ว ได้แต่หลับตาแล้วแหกปากร้องขอความช่วยเหลือจนเสียงสั่น ปากผมร้องตะโกนออกไปว่าผีหลอก ขาผมก็จะพยายามวิ่งออกไปข้างหน้า ติดแค่ว่าเส้นผมยาวๆนั่น พันเอาไว้รอบ ผมคิดว่าคงเอาชีวิตมาทิ้งไว้ในป่ากับการติดตามหลวงตาออกธุดงค์แต่หลงทางเพราะซุกซนเกินเหตุไปแน่ๆ ถ้าไม่รู้สึกถึงแสงสว่างวาบที่แปลบปราบเข้าตา ท่ามกลางความมืดมิดนั้น พร้อมกับวัตถุบางอย่างที่เคาะลงบนศีรษะผมดังโป๊กใหญ่ เมื่อผมค่อยๆลืมตาขึ้นมาด้วยความหวาดระแวง ก็เห็นจีวรเหลืองอร่ามของหลวงตาตระหง่านอยู่ตรงหน้า ไม่มีแม้เงาของผีสาวในชุดห่มสบายแดงที่ผมจำได้แม่นยำว่าเป็นคนเดียวกับที่ผมเห็นในถ้ำนั้นมาแล้ว ผมยกมือคลำศีรษะ หลวงตาเคาะไม่แรงแต่มันก็เจ็บๆคันๆอยู่ เสียงหลวงตาถามผมว่า ตื่นหรือยัง ผมยิ่งรู้สึกประหลาดใจ เหลียวมองไปรอบๆพบว่าตัวเองเอาแผ่นหลังพิงต้นไม้หลับอยู่ ทั้งที่ผมมั่นใจว่า ผมไปไกลมากกว่านั้น ผมเอามือจับเสื้อผ้าของตัวเอง เพิ่งขึ้นจากน้ำในลำห้วยนั่น เนื้อตัวเปียกมอมแมม แต่นี่เสื้อผ้าผมแห้งสนิท หลวงตาเพ่งพินิจมองผม แล้วถามว่าฝันร้ายหรือยังไง ให้ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน แล้วมานอนพักผ่อนซะ ลำห้วยอยู่ใกล้ๆแค่นี้ เท่านั้นเอง ผมถึงกับส่ายหน้าไปมา ก็ใครจะกล้าไป ราวกับหลวงตาได้ยินผมเถียงในใจ ท่านก็บอกว่า ไม่อาบก็เข้าไปเต็นท์นอนของตัวเอง เราออกมาอยู่กันกลางป่ากลางเขา อย่าได้คิดออกนอกลู่นอกทางไปไหน เพราะทุกที่ล้วนมีแต่อันตรายทั้งนั้น หลวงตายังกำชับอีกว่า ไม่ว่ามีใครมาเรียกมาชวน ก็อย่าได้ตามเขาไปเชียว ระวังจะไม่ได้กลับมา ผมนิ่งฟัง ก้มลงกราบหลวงตา ก่อนจะมุดตัวเข้าเต็นท์นอนทั้งชุดเดิม ที่คิดว่าจะล้างหน้าล้างตาเมื่อช่วงก่อนค่ำ ก็ไม่ได้ทำตามที่คิด อาหารที่เตรียมมาก็ไม่ตกถึงท้องเสียด้วย แต่สิ่งที่เจอมันก็ทำให้ผมลืมสิ่งเหล่านั้นไปเลยจริงๆ ภาพที่หลอนมันเหมือนภาพจริงมากกว่าความฝัน ผมนอนก่ายหน้าผากครุ่นคิดตลอดค่ำคืนนั้น บางช่วงยังได้ยินเสียงสุนัข ที่พากันเห่าหอนไม่เลิกลา มองไปทางกลดของหลวงตา ก็เห็นว่าท่านนั่งฌานสมาธิอยู่ น่าจะไม่มีอะไรหลังจากนี้อีกแล้ว คิดแล้วผมก็ค่อยๆหลับตาลง ขณะกำลังเคลิ้มใกล้จะหลับ กลับได้ยินเสียงเหมือนมีฝีเท้าใคร มาเดินวนเวียนอยู่รอบๆเต็นท์ที่พัก แต่ผมก็ไม่กล้าลืมตาขึ้นมามองเต็มตานัก พอเห็นจากหางตา ก็แค่เพียงสบายสีแดงคุ้นๆตา เลื่อยอยู่บนพื้นดินระดับสายตาของผม เท่านั้นแหละ ผมก็รีบหลับตาลงอีกครั้ง ผมคงเก็บมาคิดจนเป็นภาพหลอนไปเองแน่ๆ แล้วค่ำคืนนั้น ผมก็หลับไปในที่สุด ตื่นมาอีกครั้ง เห็นหลวงตาเริ่มรับบาตรจากญาติโยมที่นำข้าวปลาอาหารมาถวาย ให้ผมรีบลุกขึ้นมาช่วยหลวงตาอย่างรวดเร็ว ญาติโยมหลายคนถึงกับออกปากชม ว่าผมปรนนิบัติท่านดี จะได้บุญคุ้มครอง บางคนก็บอกว่า ผ่านคืนนี้ไปได้ ไปปักกลดพักแรมจุดอื่น ก็คงไม่มีอะไรน่ากังวล เห็นว่าแถวนี้เป็นชายป่าแถบที่มีศพทหารเมื่อครั้งสงครามโลกฝังเอาไว้เยอะ จากจุดนี้ไม่ไกล ยังมีถ้ำที่ถูกปิดตายเอาไว้ด้วย เพราะมีชาวบ้านที่ออกหาของป่ามาขาย เจอสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติบริเวณถ้ำนั้นกันบ่อยครั้ง บางคนบอกว่าแค่อาศัยหลบฝนหลบร้อนแต่ก็ยังไม่วายเจอดี ชาวบ้านหญิงสาวอีกคนรีบเล่าเสริมต่อว่า เธอเคยผ่านมาแถวนี้แล้วกลับไม่ทันช่วงค่ำ เห็นหญิงไทยโบราณ ผมยาวหน้าซีดขาว ห่มสบายสีแดง ปากสีแดงราวกับสีเลือด มายืนกวักมือเรียกให้เข้าไปในถ้ำ โชคดีที่ไม่หลงกลเดินตามไป วิ่งหนีป่าราบกลับบ้านได้ทัน ขณะชาวบ้านเล่ากันไป ผมก็ได้แต่นิ่งฟังด้วยความสนใจ เพราะในสิ่งที่ชาวบ้านพากันเล่าให้ฟังนั้น มันล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ผมเผชิญหน้ามาแล้วในค่ำคืนที่ผ่านมา ถ้าไม่มีจริง อะไรจะมาเหมือนกันขนาดนี้ หญิงสาวห่มสบายสีแดง ใบหน้าซีดขาว แค่คิด ผมก็แทบขนลุกขนพองไปแล้ว นึกจะคุยกับป้าแกไปบ้าง ว่าผมเจอหนักกว่าป้าอีก เพราะหญิงสาวคนนั้นเอาเส้นผมมารัดข้อเท้าผมเอาไว้ จนขยับวิ่งหนีไปทางไหนไม่ได้ โชคดีแค่ไหนที่หลวงตามาช่วยเอาไว้เสียก่อน แม้หลวงตาจะว่าปลุกให้ผมตื่นจากฝัน แต่ผมก็มั่นใจว่านั่นเป็นเรื่องจริง จนเวลาแห่งการจาริกแสวงบุญของหลวงตาจบลง เมื่อเราเดินทางกลับมาถึงวัด ในอีกหลายวันต่อมา ขณะที่ผมบีบนวดให้กับหลวงตาก่อนที่ท่านจะจำวัด ผมก็อดปรารภกับหลวงตาถึงเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัว ในการธุดงค์ครั้งนี้ไม่ได้ เมื่อหลวงตาหัวเราะเบาๆแล้วถามว่า ผมกลัวมากใช่ไหม คำตอบก็ไม่ได้เกินความคาดหมาย หลวงตาท่านลูบศีรษะผมด้วยความเมตตา แล้วสอนว่า อะไรที่ไม่ควรรู้ก็อย่าไปอยากรู้ เรื่องราวเหนือธรรมชาติในป่าในเขาล้วนมีอยู่มากมาย ที่เจ้ากลัว ก็เพราะว่าเจ้าความอยากรู้ของเจ้าเอง อยากรู้ว่าในถ้ำมันมีอะไร มันเป็นยังไง เขาไม่เอาถึงชีวิตก็บุญแล้ว หลังได้ฟังคำสอนของหลวงตา ผมก็เริ่มตังหงิดตังหงิดในใจ จนอดถามหลวงตาไม่ได้ว่า สรุปแล้วในคืนนั้น ผมไม่ได้แค่ฝันไป แต่มันเป็นเรื่องจริงใช่หรือไม่ หลวงตาท่านก็ยิ้มยิ้ม ก่อนไล่ให้ผมไปนอนพัก ท่านบอกว่าอะไรจริงก็จริง ว่าไม่จริงมันก็ไม่จริง ตัวเราเองย่อมรู้ตัวเองดีกว่าใคร ปริศนาธรรมที่หลวงตาทิ้งเอาไว้ แม้จนถึงทุกวันนี้ ผมก็ไม่เคยลืมเลย เวลาจะผ่านไปเนิ่นนานแค่ไหน เรื่องราวสุดหลอนในป่าลึกลับ ที่ไปตามธุดงค์กับหลวงตา รวมถึงถ้ำที่ถูกปิดตายไปแล้ว ผมก็ไม่เคยลืมเช่นเดียวกัน